ครับวันนี้ก็เราร่วมกันนะครับมา ตรวจงานกับร่วมกับคณะกรรมการนะครับ ที่ส่งมอบในเรื่องของไฟฟ้าแสงสว่างพลังงานแสงอาทิตย์ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่นะครับ กับคณะกรรมการตรวจงานนะครับ ประธานกลุ่มสตรีนะเพื่อน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วน ตำบลหนองทะเลนะครับ ในนามขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองทะเลพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านดรสมศักดิ์กิติธรกุลนะครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วน จังหวัดกระบี่ที่ได้ทำโครงการงบประมาณโครงการ พลังงานแสงอาทิตย์ของ หมู่ที่ 6 นะครับ บ้านดินแดงน้อยนะครับ ก็ 115 ต้น ซึ่งก็นับว่า เป็นเส้นทางหนึ่งของตำบลหนองทะเลนะครับ ที่จะส่งเสริมในเรื่องของการขนส่งการคมนาคมในเรื่องของการท่องเที่ยวถือว่าครบ สูบนะครับถือว่าจะ พ่อแม่พี่น้องจะได้รับผลประโยชน์นี้นะในนามขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองทะเลพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวตำบลหนองทะเลนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้ที่ประสานงานทุกส่วนนะครับ ไม่ว่าเป็นสมาชิกสภาจังหวัดกระบี่นะครับ เพื่อนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองทะเลประธานกลุ่มสตรีและพ่อแม่พี่น้องประชาชนต้องขอขอบคุณไปยังท่านนายกสมศักดิ์กิติธรกุลท่านนายกองค์การบริหารส่วน จังหวัดกระบี่ที่ได้มอบโครงการนี้ให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองทะเล และพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับต้องขอขอบคุณมาณที่นี้เป็นอย่างสูงขอบคุณมากครับ